มารีวิวเมนูไก่ลูกเขยของ Bonchon นะคะ อันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ สั่งจากฟู้ดแพนด้านะคะ ราคา 195 บาท ใช้ส่วนลดนะคะ ชุดนี้ก็จะเหลือ 165 บาท เดี๋ยวเราลองไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมเนื้อไก่ก่อนเนาะ รสชาติจะเป็นยังไง ไก่ยังกรอบอยู่เลยค่ะ อร่อยค่ะ เมนูนี้ต้องทานกับข้าวนะคะ รสชาติไข่ลูกเขยมากเลยค่ะ ออกหวานนะคะ หวานหวานเปรี้ยวๆอะค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดสายหวานน่าจะไม่ค่อยถนัดเมนูนี้นะคะ ยังไงลองหาชิมกันได้นะคะ ไก่ลูกเขยของ Bonchon ค่ะ